ผู้โดยสารโปรดทราบที่มีสถานีบ้านโป่ที่มีสถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดและวมั่นระวังมันะรายขณะข,ขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัพพระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชาชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเกิดขบวนที่แบบห้าต้นทางสถานีกลางกรุงเทพมหิดลปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณปัญญาขับขึ้นลงหรือบริเวณข้าต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารนื่งจะ บ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีบัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในงานของการรถประจำประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย